บางครั้งความรักที่เราทุ่มเท อาจเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยมองเห็นเลย ฉันพยายามเป็น คนที่ใช่ จนลืมไปว่า ฉันเองก็มีหัวใจเหมือนกัน ทุกข้อความที่รอ ทุกคำตอบที่ไม่ได้มา มันสอนฉันว่า คนที่อยากอยู่ เขาจะอยู่เอง วันที่เขาหายไป ฉันโทษตัวเองทุกอย่าง ทั้งที่จริง บางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อรักเรา แต่เกิดมาเพื่อสอนเรา สอนให้รู้ว่าการรักใครสักคนไม่ควรแลกกับการสูญเสียตัวเอง สอนให้รู้ว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามเจ็บขนาดนี้ และสอนให้รู้ว่าการเดินออกมาไม่ใช่ความแพ้ แต่คือการเลือกตัวเองกลับคืนมา จำไว้นะ คนที่หายไป ไม่ใช่คนที่เราต้องการเก็บเอาไว้ แต่คือเหตุผลที่ทำให้เรากลับมารักตัวเองอีกครั้ง